THAICID เปิดเวทีงานสัปดาห์เครือข่าย THAICID-NWIKS 2025 เตรียมพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกวันที่ 7-9 กรกฎาคมนี้ THAICID ร่วมกับกรมชลประทานสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทานในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมไทย IoT วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สภาวิศวกร และสมาคมนักอุทกวิทยาไทยเครือข่ายสถาบันการศึกษาหน่วยงานราชการและเอกชน เปิดเวทีงานสัปดาห์เครือข่าย THAICID-NWIKS 2025 เพื่อการแลกเปลี่ยน เรียนรู้อย่างบูรณาการประจำปี 2568 7 กรกฎาคม 2568 นายสุริยพล นุชอนงค์อธิบดีกรมชลประทาน เป็นประธานในพิธีเปิดงานสัปดาห์เครือข่าย THAICID เพื่อการแลกเปลี่ยน เรียนรู้อย่างบูรณาการประจำปี 2568 The THAICID Network Week for Integrated Knowledge Sharing 2025 โดยมีคณะผู้บริหารกรมชลประทานคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรม ชลประทานในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าร่วมงานดังกล่าวณหอประชุมชูชาติ กัมพูสถาบันพัฒนาการชลประทานกรมชลประทานอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้ความสำคัญกับเวทีวิชาการของเรานะครับ THAICID ของเราเองเนี่ยเราจัดเวทีเป็นประจำทุกปีนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญปีหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเรามีความท้าทายนักวิชาการทางด้านทรัพยากรน้ำนะครับหรือบริหารจัดการน้ำของประเทศ ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความพร้อมระดับใดนะครับที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นเวทีวิชาการในวันนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยน้องๆก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศเรานะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศเดียวมันเกิดขึ้นในทุกๆประเทศของโลกเราได้ คีโนตนะครับหลายท่านที่ถือว่ามีความสำคัญกับเราเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าท่านเนี่ยเดินทางไปทั่วโลกนะครับประสบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีแนวทางที่จะมาแนะนำให้กับประเทศไทยเรานะครับนักวิชาการไทยเรานะครับเพื่อจะรับนโยบายเหล่านั้นไปสู่การปฏิบัตินั่นเองสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของการปฏิบัติงานของนักวิชาการเนี่ยก็คือในเรื่องของที่จะต้องปฏิบัติงานเป็นประจำในทุกๆปีนะครับการเปลี่ยนแปลงของโลกเราเกิดขึ้นทุกๆปีเพราะฉะนั้นเราจะหยุดนิ่งไม่ได้นะครับในปีนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นปีที่จะมีน้ำมากเพราะฉะนั้นเราจะเตรียมรับสถานการณ์อย่างไรนะครับเพื่อให้ความมั่นคงของน้ำของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับไม่เกิดปัญหาโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับที่รับน้ำโดยตรงจากเรานะครับนี่น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของการประชุมวิชาการนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้การประชุมวิชาการของเราเป็นการระดมนำเอาบทความนะครับที่เกิดขึ้นจากนักวิชาการทั่วประเทศและเป็นบทความที่เกิดขึ้นในเรื่องใหม่ๆนะครับมาทำการคัดเลือกและนำเสนอบนเวทีกลางหลังจากนั้นเนี่ยบทความต่างๆเหล่านั้นก็จะถูกรวบรวมนะครับตีพิมพ์เป็น proceeding นะครับเป็นประจำทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องของการที่จะนำเอาวิชาการต่างๆที่นำเสนอในเวทีนี้ไปขยายผลต่อยอดนะครับก็จะมีในลักษณะของ proceeding ซึ่งจะเป็น e-book นะครับอยู่ในเว็บไซต์ของ THAICID และของกรมชลประทานด้วยครับ
แล้วจัดมาหลายปีแล้วความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี่ส่งผล
นะครับก็การันตีความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับ เราให้ความสำคัญกับ นักวิจัยหรือนักวิเคราะห์รุ่นใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวทีของเราเนี่ยนอกจากจะเปิดโอกาสให้เกิดนักวิชาการหรือนักวิจัยรุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีพี่เลี้ยงนะครับที่เป็น นักวิจัยนะครับในรุ่นผ่านๆมานะครับที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเราผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ได้รับจากเวทีของเรานะครับสามารถที่จะขยายผลไปสู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เคยยกตัวอย่างให้ฟังในหลายเรื่องนะครับก็คือในเรื่องของน้ำทะเลลุกด้วยอิทธิพลของ หิมะนะครับในขั้วโลกเหนือที่ละลายมากขึ้นเมื่อกี้ถ้าใครฟังในการบรรยายนะครับก็เป็นการยืนยันว่ามีตัวเลขของการเพิ่มขึ้นของน้ำทะเลอย่างแท้จริงผลกระทบกับบ้านเราก็คือน้ำเค็มลุกใช่ไหมครับเวทีของเราก็ได้สร้างนวัตกรรมในเรื่องหนึ่งนะครับที่จะพยายามผลักดันน้ำเค็มเพื่อไม่ให้มีอิทธิพลกับน้ำดิบในการที่ทำการประปานะครับในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนำมาใช้ในเรื่องของการที่จะประหยัดน้ำในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่นะครับโดยนำเอาภาพถ่ายดาวเทียมมาดูการเจริญเติบโตของพืชและก็ในเรื่องของความต้องการใช้น้ำของพืชในต่อไปนี้นะครับผมก็เชื่อว่าเมื่อผ่านเวทีวิชาการของเราแล้วเนี่ยการให้น้ำของพืชนะครับเราก็จะให้น้ำในลักษณะที่ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชแต่ละชนิดอย่างแท้จริงเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับนักวิชาการก็พยายามที่จะทำให้เทคโนโลยีอย่างนี้นะครับเป็นที่คุ้นเคยนะครับในภาพรวมก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้กับเกษตรกรในการเรียนรู้หรือในการที่จะปฏิบัติผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นถ้าเกิดขึ้นกับเกษตรกรไทยนะครับในเรื่องของการประหยัดและได้ผลิตผลทางการเกษตรที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับก็ทำให้ชีวิตของเกษตรกรชาวไทยเราดีมากขึ้นจากเวทีของเราครับ
แล้วจุดเด่นของงานปีนี้มีอะไรบ้าง ความพิเศษของงาน
ปีนี้นี่คือพิเศษจริงๆนะครับหลายท่านก็บอกว่าเคยได้ฟัง President Marco เนี่ยมาคุยกับเราในปีที่แล้วนะครับ President Marco เนี่ยมาเริ่ม Start up ให้เราปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าท่านเป็น President ขององค์กรระหว่างประเทศนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรามี Vice President ที่เป็นคนไทยนะครับก็คือดร.วัชระเสือดีนะครับนั่นก็เป็นโอกาสของเรานะครับที่ถือว่าเป็นกรณีพิเศษว่าท่านให้ความสำคัญนะครับกับเวทีวิชาการของเราค่อนข้างมากท่านมีประสบการณ์มากมายเพราะฉะนั้นการแบ่งปันในเวทีของเราเนี่ยในปีนี้ถือว่าเป็น พิธีเป็นเรื่องพิเศษจริงๆนะครับอีกประการหนึ่งนักวิชาการไทยที่สนใจเข้าร่วมในเวทีของเราปีนี้เนี่ยก็มากเป็นพิเศษนะครับเรามีบทความที่นำเสนอให้กับเราพิจารณาเนี่ยถึง40กว่าบทความนะครับแล้วเราก็คัดเลือกบทความเพื่อขึ้นบนเวทีเนี่ยเป็น6บทความและ6บทความนี้ก็จะถูกคัดเลือกต่อนะครับเพื่อจะขยายผลในเวทีที่เป็น การประชุมนัดพิเศษของ THAICID ที่จะชวนหน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับเข้ามาร่วมนะครับให้ แนวทางการแก้ไขปัญหาหรือแนวทางในการขยายผลสิ่งเหล่านั้นต่อไป
ที่มาร่วมงาน THAICID และ ค่ะ งาน THAICID จะ คนที่มาร่วมงานจะได้อะไร
ครับปีนี้เนี่ยคือได้เยอะมากนะครับอันดับแรกสุดเนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นไป2เรื่องเรื่องที่คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีเด็กรุ่นใหม่มาทำงานอย่างกับเราทำไหมนะครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดึงดูดนะครับที่เราเรียกว่าเป็น young professional เราพยายามจะปรับปรุงงานของเราเนี่ยนะครับให้กับ ทุกอายุนะครับที่สามารถจะเข้ามาเรียนรู้ได้เรามีนิทรรศการทางวิชาการนะครับปีนี้ก็มีนิทรรศการพิเศษจากเด็กที่ถือว่าเป็นระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาเข้ามาร่วมกับเรานะครับแล้วเขาก็จะมาเห็นความก้าวหน้าในเทคโนโลยีในเรื่องของการ พัฒนาแหล่งน้ำการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับของประเทศชาติอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับจากการเรียนรู้ในเวทีของเราด้วยในขณะเดียวกันเวทีของเราเนี่ยผลิตบุคลากรไปทำงานแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำกับประเทศชาติมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่านิสิตที่จบปริญญาโทปริญญาเอกนะครับจำเป็นจะต้องมีการนำเสนอในระดับประเทศเวทีของเราก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่เขาคิดว่าจะเป็นเวทีที่สร้างบัณฑิตให้เกิดขึ้นใหม่ๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปรับใช้ประเทศชาติทางด้านนี้ได้ด้วยนะครับนักวิชาการรุ่นเก่าๆนะครับเราก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับนักวิชาการรุ่นใหม่ในขณะเดียวกันเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ร่วมกันด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของเราปีนี้เนี่ยบรรยากาศเราน่าจะจัดในเรื่องของ THAICID-NWIKS ที่เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างเหมือนไม่ค่อยใหญ่นะครับมันก็จะทำให้กิจกรรมต่างๆเนี่ย มีการแน่นมากขึ้นมีทั้งการขายอาหารนะครับมี food truck นะครับและในขณะเดียวกันก็จะมีกิจกรรมที่ถือว่าเป็น Live Demonstration นะครับก็คือเป็นการแสดงนะครับของการใช้นวัตกรรมต่างๆทางด้านการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยให้เห็นและสัมผัสได้อย่างแท้จริงครับ
สุดท้ายให้ท่านฝากเชิญชวนทุกคนมาร่วมงาน
ครับผมอันดับแรกสุดก็ขอบคุณนะครับจากการเข้าร่วมงานในลักษณะที่ลงทะเบียนทางออนไลน์เราก็เชื่อว่าตัวเลขของเราเนี่ยปีนี้เนี่ยก็คือเยอะนะครับถล่มทลายจริงๆนะครับด้วยความที่สนใจในเรื่องแต่ละเรื่องที่เรายกประเด็นขึ้นมาในขณะเดียวกันนะครับเรายังจะมีการจัดงานอีก2วันนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้จะเป็นในเรื่องของการที่อินเว็บนะครับ ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทานในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเราเอาชาวนาตัวจริงขึ้นมาพูดเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกจากปากชาวนาตัวจริงก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราจัดทำนี้นะครับมันตอบโจทย์ในเรื่องของเกษตรกรหรือชาวนาไทยหรือเปล่านะครับส่วนวันที่3ก็จะเป็นเรื่องของดงตาล Software Day วันนี้ก็สำคัญครับเนื่องจากว่าดงตาล Software Day เนี่ยก็จะเป็นการจุดประกายของนักวิชาการรุ่นใหม่ๆที่จะต้องใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามาร่วมในการปฏิบัติงานนะครับก็คือเป็นซอฟต์แวร์ต่างๆนั่นเอง ครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ